ขอเชิญเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ ครับเชิญ ท่านสุเทพเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมสุเทพ สังวิเศษ สมาชิก 171 กลุ่มการศึกษา อ่างทอง ขอเสนอรายชื่อ คณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาการศึกษา การเปิดสถานบันเทิงครบแบบครบวงจร Entertainment Complex
เดี๋ยวพี่ปิดดีกว่า
จำนวน 35 คน ดังนี้ 1. ศาสตราจารย์ชาญณรงค์ พรรุ่งโรจน์ 2. นายชินโชติแสงสัง 3. นายโชคชัยกิตติธเนศวร 4. นายโชคชัยบัวดิษฐ์ 5. นายชัยยงมณีรุ่งสกุล 6. นายธัญชยานัท เจียธนัทกานนท์ 7. นายนรเศรษฐ์ปัชญากร 8. นายนิพนธ์เอกวานิช 9. นายปฏิมาจิรแพทย์ 10. นายประเทืองมนตรี 11. นายเปรมศักดิ์เพียยุระ 12. นายพรชัยวิทยาเลิศพันธ์ 13. นายมังกร ศรีเจริญกุล 14. นางสาวรัชนีกรทองทิพย์ 15. รองศาสตราจารย์แลดีลกวิทยารัตน์ 16. พลตำรวจโทวันชัยเอกพรพิษ 17. นายวีรยุทธ์สร้อยทอง 18. นายวีรพันธ์ สุวรรณามัย 19. นาวาตรีวุฒิพงษ์พงสุวรรณ 20. นายสรชาติ วิชยะ สุวรรณพรหม 21. นายสุนทรพฤกษพิพัฒน์ 22. นางสาวอัชรพันธ์หอมรส 23. นางเอมออนศรีกงพาน 24. นางสาวกัญญารัตน์โคตรภูเขียว 25. นายแก้วสรรอติโพ 26. นายคำนูนสิทธิสมาน 27. ศาสตราจารย์พิเศษจรัญ ภักดีธนากุล 28 รองศาสตราจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง 29 นายชัยวัฒน์ จุนธิละพงศ์ 30 พลโทบุญชัยเกษตรการ 31 นายภูมิรักษ์ ธีรกิจไพศาล 32 ศาสตราจารย์ วุฒิสารตันชัย 33 ศาสตราจารย์สมคิด เลิศไพฑูรย์ 34 พลตำรวจโทสมประสงค์ เย็นท้วม และ 35 นายแสนศักดิ์สิริพานิชขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผม ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ครับ